สวัสดีครับมื้อนี้ก็ ผึ้งแท้100%ครับมื้อนี้ผึ้งเดือน5แท้100%น้ำหวานแข็งๆเลยเมียนมันคำยังไง
อันนี้ดอกขม
สวดๆจากบาทก็น่าฮะ
ขมทำไมขมทำไมไปไม่หวาน
ลองเบิ่ง
นี่น่ะแม่คู่มันมากิน
ตัวนั้นน่ะหวาน คนละดอก อ๋อไม่ให้คณินชิมเหรอ
พี่น้องเบิ่ง
เอาไปชิมแล้วมันขมนะมน
เผื่อเขาชอบเนาะ
เน้นๆเน้นๆเลยน้ำหวานเน้นๆเลย
เนี่ยอย่าปาก
ต้องอันนั้น โอ้ โอ้โอ้มันมีอันนั้นอยู่ตัวนี้ อย่างอร่อยเลยละนี่
แบบนี้ต้อง สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับผมสอง Thai E San หนึ่งเก่ามื้อนี้ ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งอัน การเอาผึ้งครับ วิธีเอาผึ้งมื้อนี้ อันนี้โรงเรียนบ้านกองนางครับอยู่ในโรงเรียน
ตู้เดียว ตู้นะ
มีตู้ ครับมันอยู่จังซี่ นี่ปะลำโพงเห็นปะ อยู่ซี่ล่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเลยว่าเขาเป็นเอากันจังไดไปเบิ่งเลยครับ
ยางมันนี่ก็ได้เนี่ย
ว้า
บ่เป็นหยังเป็นน้ำมูลนะ
ว้า มือผมยาวอยู่
นี่ยางมันนี่
บ่ตอนเจ้าโจกกันนะมันบ่สำนีเด้ เอาเลยเอาเลย
อยากเห็นนะ
ไอ้บ่
เห็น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  เบิ่งครับวิธีการเอาผึ้งครับอันนี้ผึ้งบ่แม่นผึ้งกวนนะครับเนี่ย ผึ้งลำโพงครับ โซ่โซ่โซ่แน่โซ่แน่โซ่แน่ถือมาละโซ่แน่ โอ้
ตัดแล้วบ่นี่
มันตัดของมันเองบ่เนี่ย
บัว เป้าน้ำหัวใหญ่บ่
มึงมีเป้าตัวจะเฮ็ดน้ำ นั่นจ้ะ
ตรงนี้ต้นไม้ยังมีหัวมัน
แม่นบ่ อ๋อ นึกว่ามันสิมีเป้าในหัว
นี่ติดอยู่อีกดิ
บ่ทางนั้นเอาทางนี้
โอ้ยหัวน่ะ
มีบ่ โอ้ ทางไงแสดงว่าอยู่โดนแล้วนี่เนาะ
หลุดแล้ว
เจ้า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 
โอ้ซ้ำกันหมดเลย
วอนคัดสรรกันไว้เว้ย
โอ้น้ำหัวย้อย
โอ้
เสียดายเด้ น้ำผึ้งค่ะ
โอ้
ย้อยปกปกเลย เสียดายติ้ง เอาถุงบ่
ถุงอยู่
ว่า
บ่เป็นผงกวนนะพี่น้องเด้อนี่ผึ้งลำโพง โอ้ สุดติงกระดิ่งแมวเลยเอา นี่นะครับจับจกมือสดๆรถ
1 2 สาม
เอามันเป็นแผ่นทั้งที่ของมันเองบ่
ครับ ให้เป็นทานเป็นทานตัว
เอา มันบ่คือเผิ่งอยู่ต้น
บัวครับ
โอ้ซ้ำกันหมด
ให้เป็นแผ่นเป็นแผ่นตัวเป็นสั้นเป็นสั้น
นี่ครับ
โอ้
เบิ่งเอาเลยครับ
เจ็ดชั้นบ่
ผมก็บ่กล้าเข้าไปหรอก
โอ้เจ็ดชั้น
เพิ่งเก็ตสั้นว่าซั่นว่า
ชั้นเท่ากันไหมน้ำมนต์
เท่ากันหมดเลยค่ะ
โอ้
แผ่นเหมือนกันหมดเลย
นี่ครับ
ตากล้องขอรีวิวใกล้ๆหน่อยค่ะตากล้อง
อ๋อไม่เป็นไรครับซูมเอาก็ได้ครับ
มันไม่เห็นมันไม่ชัด
มันไม่ชัดค่ะ
ซูมเอาก็ได้ครับ
คนดูไม่ได้อรรถรส
โอ้ยเหนียวก็ไปไกลๆแน่หือ
เออคนดูกับบ้านเอาพออยู่บอดเดียว
อุ้ย ตกใจ
ของแกพอแล้ว
เอาแปดกับสั้นน้อย
แปดก็สั้นน้อย
แปด มีแปดสั้น
แปดมางวดนี้น้ำมนต์
98ใช่ไหม
ไม่น้ำมนต์
ใช่ไหม
มีห้างเดียวมันบ่สองห้าง
โอ้ยเฮ้
เอาไว้คุณก่อนก็ได้ติ้ง
เอาโลกข้างล่างก่อนยัง มันจะมีตัวบ่ล่ะ
นี่เหรอ
ว้าย
ก็ไปไกลๆก่อนนั่นเด้อมันบ่เห็น
พี่น้องเผิงห้างเผิงเอ้ยบ่แม่นเผิงห้างอัน ลำโพง มันอยู่ในลำโพงพี่น้องเอ้ย
ออกไปเถอะ แสดงว่ามันต้องอยู่นี่มันบ่หนีไปใส่อีกมันบ่
บัวครับ
ต้องเอาลำโพงหนี
มันอยู่นี่เหรอ
ครูไปอาจจะเอาไว้นี่ไหม
ตัวแม่ ตัวแม่มันอยู่นี่เนาะ
ถ้าเอาไว้นี่มันก็จะไม่มาอีกหรอน้ำมนต์
มันก็อยู่นี่อ่ะ
เดี๋ยวหน่อยก็หนี
แม่นบ่
มันแจ้งละ
เออ
อันนี้จำได้หรอบ่ในลำโพงเนี่ย
มันบ่อันนี้ง่ายบ่มันดอก
ตู้เดียวพี่น้อง ห้องบักแง่เลยเจ็ดสั้นพุ่นนะ ห้องพุ่นนะ
แปดชั้นใช่ไหม
ผลงานมันนี่ครับพี่น้อง ลบนี่เป็นยังให้คอยกินเนี่ยจักอันเนี่ย
นี่
เอากินมาได้บ่
นี่อันนี้ยังบ่มีน้ำ
บ่
แบบอย่างนี้เนี่ยมันตัวอ่อนอยู่
ตัวอ่อนไม่มี
น้ำเผิงยั่วๆเลยพี่น้องเผิงแท้พี่น้องเผิงแท้ พุ่นนะเผิงแท้เลย ค่าขนาดมือนี่ เจ็ดสั้นมือนี่ พี่น้องโคตรหวานเลย ใส่คำใหญ่ๆเลยล่ะไป ตัดคำใหญ่ๆเลยกว่า
มันออกขมๆอ่ะ
ที่อยู่บ่คมอ่ะ อันนี้ขี้ง่วนเขาแห่งเป็นยาแก้กระเพาะ ขม
หวานผึ้งเดือนห้าพี่น้อง
ระวังในผู้ลังคนที่อันลังคนแพ้น่ะหน้าบวม
หวานครับพี่น้อง
หน้าบวมโตบวม
นี่แหละครับ
ผู้ลังคนแพ้น่ะจะเป็นไข้พุ่น
พูดนะ เบิ่ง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  เจ็ดสันเลย
กินคำเดียวนั่นแหละ กินเพื่อจุ่มเพื่อจุ่ม
โอ้
มันก็บ่ฮู้ว่าแพ้ว่าหมดกัดมันเกิด
บ่มีน้ำ
ตัดเลย
บวมปูไปเมื่อตอนนี้
เออ หอยผู้ลงคนจนได้เข้าโรงพยาบาลละครับ
ขับรถเกือบฮอดบ้านแล้วทีนี้
หวานครับพี่น้องเอ้ย
กินตรงไหนมันนี่
อันผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันไหมครับบ๊ายบายเป็นน้ำมันก่อนผม เต็มที่มื้อนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย